เป็นข้อมูลอ้างอิงในการจัดทำแผนนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการตรวจสอบนะครับว่าข้อมูลไหนที่หนึ่งก็คือมีความสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นจริงสองก็คือมีความครบถ้วนครอบคลุมมากที่สุดสามก็คือเป็นข้อมูลที่ทันสมัยมากที่สุดนะครับอันนี้อันนี้เราก็ต้องมาดูกันนะครับว่าข้อมูลอะไรที่เราจะนำมาใช้ประโยชน์นะครับ หลังจากที่เรารู้แหล่งข้อมูลเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็เข้าสู่ปฏิบัติการที่สองใช่ไหมครับ ปฏิบัติการที่สองของเราเนี่ยก็คือ ทำอะไรครับ วิเคราะห์ข้อมูลนะครับอันนี้ก็คือวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อที่จะชี้ หรือว่ายืนยันปัญหาและความต้องการของ พี่น้องประชาชนในแต่ละหมู่ อย่าลืมนะครับว่าในการนำใช้ข้อมูลเพื่อทำแผนเนี่ยเราเริ่มจากหมู่บ้านนะครับ เราเริ่มจากข้อมูลหมู่บ้านก่อนไม่ว่าจะเป็นข้อมูลประชากร นะครับ นะข้อมูล ปัญหา ในด้านต่างๆนะครับอย่างเช่นเราดูเรื่องของสังคมดูเรื่องเศรษฐกิจสิ่งแวดล้อมสุขภาพการเมืองการปกครองหรือแม้กระทั่งโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับเรามีการตรวจสอบมีการทบทวนข้อมูลแล้วก็สรุปข้อมูลออกมาเพื่อชี้ปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่ นอกจากปัญหาที่เกิดขึ้นในพื้นที่เรายังเห็นข้อมูลที่ว่าด้วยเรื่องของทุนทางสังคมและก็ศักยภาพของชุมชนด้วย นะครับโดยส่วนใหญ่ข้อมูลที่แสดงให้เห็นทุนทางสังคมและศักยภาพของชุมชนก็คือข้อมูลจาก จาก จากอะไรครับ เราใช้ข้อมูลจากอะไรครับ ที่ชี้ให้เห็นทุนทางสังคมและก็ศักยภาพของชุมชน จาก รีแคป นะครับนะจากวิจัยชุมชน นะส่วนข้อมูลที่เป็นตัวเลขหรือว่ามายืนยันกันนะครับในด้านต่างๆนะครับ ซึ่งก็จะมีข้อมูลอยู่ในหลายส่วนหลาย หลายด้านก็คือข้อมูลจาก แคป นั่นเองโอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ข้อมูลจากหลายส่วนก็จริงแต่ว่าก็ต้องพยายามที่จะดูว่าเราจะใช้ฐานไหนเพื่อที่จะมาสนับสนุน นะครับเพื่อชี้ให้เห็นว่าปัญหานี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจริงมีความก็เรียกว่ามีความจำเป็นที่จะต้องมาดำเนินการแก้ไขเพราะฉะนั้นในปฏิบัติการที่สองเนี่ยจะว่าด้วยเรื่องของการสรุปปัญหาและความต้องการ นะครับส่วนปฏิบัติการที่สามนะครับก็คือ การจัดลำดับความสำคัญของปัญหา นะครับหลังจากที่เรารู้ว่าแหล่งข้อมูลมีที่ไหนหลังจากที่เรารู้ปัญหาเรามีข้อมูลสนับสนุนยืนยันแล้วเราก็มากำหนดน้ำหนักของปัญหาว่าเราจะให้น้ำหนักมากน้อยขนาดไหนนี่ขึ้นอยู่กับข้อตกลงร่วมกันของ พี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่ว่าต้องเป็นภาพของตำบลนะครับเพื่อที่จะเวลาที่เรามาดูเทียบเคียงกันเนี่ยมันจะได้ตรงกัน นะครับต้องเป็นต้องเป็นการกำหนดน้ำหนักร่วมกันของตำบลนะครับ เพื่อที่จะใช้ตัวเลขตัวเดียวกันเป็นฐานนะครับในการที่มาดูว่าความรุนแรงนะครับเราก็ พิจารณาความรุนแรงจากหลายส่วนใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลกระทบความครอบคลุมขอบเขตของประชากรนะครับ นะ แล้วก็ในเรื่อง ดูประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของ ขนาดของปัญหานะครับอันนี้ก็จะดูว่าเราสามารถที่จะจัดการปัญหาได้มากน้อยขนาดไหน และเมื่อคูณน้ำหนักเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็น เขาเรียกว่าความแตกต่างทีนี้การกำหนดน้ำหนักเนี่ยการให้คะแนนว่าแต่ละเรื่องแต่ละประเด็นปัญหามีน้ำหนักเท่าไหร่มันก็จะเป็นเป็นเหมือนกับเป็นตัวคูณที่จะช่วยให้ เรามองออกนะครับว่าในการดำเนินงานใน แต่ละประเด็นปัญหานั้นนะครับปัญหาไหนสำคัญปัญหาไหนจำเป็นเร่งด่วนปัญหาไหนส่งผลกระทบ ที่ครอบคลุมในวงกว้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือปฏิบัติการที่สาม นะครับส่วนปฏิบัติการที่สี่นะครับก็ว่าด้วยเรื่องของ การจัดทำแผนหรือว่าโครงการนะซึ่งเมื่อวานนี้เราได้ ออกแบบนะครับเมื่อเรารู้ปัญหาเราจะทำโครงการอะไรเพราะฉะนั้นก็ต้องล้อไปกับปัญหานะครับว่ามีปัญหาแบบนี้เราจะแก้ไขอย่างไรใครเป็นกลุ่มเป้าหมาย นะครับเป้าหมายของการแก้ไขปัญหานั้นคืออะไรนะครับแล้วเราก็ได้มาซึ่งโครงการนะครับ แล้วก็สุดท้ายครับปฏิบัติการที่ห้าเราก็จะมีเราก็ได้ดำเนินการรวบรวม นะครับสรุปนะครับจากหมู่ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่จนถึงหมู่เก้าเนี่ยเราก็ได้ข้อมูลปัญหาของตำบลขึ้นมานะครับเราก็ได้ปัญหาภาพรวมซึ่งปัญหาภาพรวมที่เกิดขึ้นนี่ก็คือจากภาพที่เราวาดไว้นี่แหละ นะครับในแผนภาพนี้ก็จะมีรายละเอียดนะครับว่าถ้าปัญหาไหน เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นโดยรวมนะครับนะ เราก็จะมองว่ามันเป็นปัญหาในระดับตำบลนะครับแต่ก็คือหลายพื้นที่มีปัญหามีประเด็นที่ต้องเข้าไปจัดการแก้ไขในเรื่องเดียวกันนะครับเราก็จะจัดเป็นตำบล นะครับถ้าปัญหาไหนเกิดขึ้นเฉพาะบางหมู่นะครับหรือว่าเกิดเกิดขึ้นไม่มากนะครับอันนี้ก็จะเป็นการจัดการในในระดับหมู่บ้าน ถ้าเราดูที่แผนภาพนี้จะเห็นว่าด้านล่างเนี่ยนะครับจะชี้ให้เห็นกระบวนการ นะครับกระบวนการในการนำใช้ข้อมูลเพื่อทำแผนนะครับอันนี้ด้านล่าง แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าข้อมูล มีข้อมูลประชากรนะครับนะมีทั้งในเรื่องของกลุ่มวัยนะครับ แล้วก็มีทั้งส่วนของทุนทางสังคมนะครับที่มีอยู่ในพื้นที่นี่ก็คืออยู่ส่วนล่างนะครับรวมไปถึงกระบวนการกระบวนการนี้เราก็มีการเทียบเคียงนะครับระหว่าง กระบวนการเดิมที่เราทำแผนนะครับที่เราคุ้นเคยกันกับกระบวนการใหม่ก็คือกระบวนการที่เรามาเรียนรู้ในสี่วันนี้ นะครับนะกระบวนการที่เรามาเรียนรู้ในสี่วันนี้ นะ ส่วนข้างบนนะครับ ข้างบนนี่จะเป็นข้อมูล ประเด็นปัญหาต่างๆที่เป็นภาพทั้งระดับหมู่บ้านและตำบลซึ่ง หลังจากที่ผมอธิบายตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะได้เรียนเชิญท่านปลัดนะครับได้มาสรุป เกี่ยวกับประเด็นปัญหานะครับจากแต่ละหมู่บ้านแล้วก็ตำบล นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะครับที่เราได้ดำเนินการในสี่วันนี้ นะครับนะซึ่งกระบวนการตรงนี้เนี่ยนะครับ ตัวรายละเอียดของโครงการ ตัวรายละเอียดของแผนงาน นะครับหรือว่าโครงการต่างๆเนี่ย ยังไม่แล้วเสร็จนะครับนะอันนี้เราเห็นแค่ เห็นแค่ปัญหาเห็นข้อมูลสนับสนุนปัญหาเห็น เห็นว่าปัญหาต่างๆนั้นเราจะมีโครงการอะไรมาแก้ไข แต่ตัวแผนเนี่ยนะครับให้ดูในคู่มือ นะแผนเนี่ยให้ดูในคู่มือ นะครับที่อยู่ด้านท้ายนะจะมี ว่าแผนเนี่ยต้องประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง นะครับ พวกเราเคยทำอยู่แล้วใช่ไหมฮะอ่ามีอยู่แล้วนะมีรายละเอียดอยู่แล้วนะครับอันนี้ให้ศึกษาจากคู่มือ นะครับ ที่ที่เราได้เห็นนั่นแหละนะครับ โอเคครับทีนี้ ตอนนี้น่าจะมาเรียบร้อยนะครับหมู่ไหนยังไม่มามีไหมฮะไม่มีนะมาครบทุกหมู่แล้วนะครับเดี๋ยวในลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านปลัด นะครับ ได้มาสรุปนะครับประเด็นปัญหานะครับของ ตำบลขอนหาดนะครับว่าเรา จากข้อมูล เมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเราได้วิเคราะห์ปัญหาแล้วก็ได้สรุปนะครับว่า ปัญหาไหนเป็นปัญหาในระดับหมู่บ้านบ้างปัญหาไหนเป็นปัญหาระดับตำบล นะครับแล้วก็มีจัดกลุ่มปัญหาได้ยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านปลัดเลยครับ ขึ้นบนเวทีเลยไหมครับท่านปลัด อ๋อมันจะได้ชี้ด้วยครับจะได้ชี้ด้วย จะใช้ตัวไหนจะใช้จะใช้นี่ไหมฮะ เอานี้ดีกว่านะขึ้นขึ้นเชิญขึ้นบนเวทีดีกว่านะฮะ เชิญปลัดขึ้นสู่เวทีครับ เอาปรบมือให้ท่านปลัดหน่อยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะเรียนท่านอาจารย์จากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะแล้วก็ทีมงานจากสสสแล้วก็ผู้เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการทุกท่านนะคะ สุภาพรจุนเรืองค่ะปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลขอนหาดนะคะก็มีโอกาสได้อยู่กับทุกท่านสามวันนะคะในวันแรกก็มีภารกิจนะคะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็สามวันที่ผ่านมาที่เราอยู่ร่วมกัน